เอา เอาแม่แม่พูดยังไม่ทันขาดคำ ยังเดินไม่ถึงบ้านเลยนะ ดู <laughs> อันนั้นพี่บัวไข่แตก อันนี้แสนคูณไข่ไข่แตกเหมือนกัน อย่าว่าแต่พี่บัวไข่แตกเด้อ แสนคูณก็บ่ยั่งกับไข่นี่ โอ้ย เจ้าเมียนหลายเงินเหล่าเงินเจ้าหลายปวด นั่นนะติดมือที่ติดนะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเอาเอาเอา แทนคุณไข่ห้ำแตก <laughs> เอาเอาเบิ่ง ว่าได้ได้นี่ จะได้มาดื้อแท้ กายกรรมรุ่นใหม่นะคะ <laughs> เอาเอา เอา เอาบัดนี้เอา มื้อนี้บ่มื้อนี้คงสิบ่ได้นอนเบิดคืนค่ะมื้อนี้ เอาเอา เบิ่งความทะเลนความทะเลน เบิ่ง โอ้ยข่อยเงินเจ้าหลาย มาปีนแข่งกันกับพี่บัวบ่ ฮะเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพวดพวดพวด โอ้ยผาดโผนกระเจ้านี่ล่ะเด้อเลี้ยงสร้างให้เป็นลิงพี่น้อง ข่อยเงินหลาย นั่นนั่น นั่นเบิ่ง สิกินบ่หยานี่สิกินบ่หยานี่ หืม ผมยังห่วงทั้งกิน ผมยังห่วงทั้งเล่นนะแม่แม่ เออ เออ ช่างมันฟินเหลือเกิน เออ นั่นนั่น นั่น เอา เอาไปดิเอา <laughs> เบิ่ง โอ้ยเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดเอาให้แต่ว่าออกบ่ได้นะ เอาเอาเบิ่งเบิ่งเอา เอาสิออกได้บ่บัดนี้เอา เอาขัวมาแล้วบัดนี้ เอาเบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ด เอาบัดนี้เอาสิกวมขึ้นได้บ่นี่เอาบัดนี้เอา เอา <laughs> โอ้ยใครเงินเจ้าหลาย มันโอ้นั่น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 เล่นเบิ่งเล่นว่าเขาเรื่องเนี่ยบัดนี้ โอ้ยเบิ่งปวดปวด เอาบอกอุ้ยกันนะโอ้ย เอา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 ปวดตีนปวดตีนแม่แม่เอาเอาเอา เอา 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 เอาบาดนี่เอา เอาความทะเลนแม่แม่เอาเบิ่งแม่แม่เบิ่งเอาลูกลูกสร้างหรือลูกลิงเอา เอา <laughs> ผ่านผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแม่แม่